เสียงนะฮะ เมื่อกี้นี้ริมฝีปากเนี่ยง่ายที่สุดนะครับเราก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกที่หนึ่งลำคอที่มีความยากรองลงมานะครับมี6อักษร เริ่มที่จะยากขึ้นเนี่ยนะครับก็ผ่านไปแล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดก็เป็น10อักษรก็เหลือ18อักษรนะครับอยู่ในส่วนนี้9นะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้อีก9อักษรด้วยกันนะครับเราก็มารับชมกันต่อ อันนี้ริมฝีปากผ่านไปแล้วนะครับฟาว่าบ้ามาลองไปฝึกออกเสียงดูนะครับแล้วก็มาที่ลำคอเริ่มตั้งแต่ส่วนล่างแล้วกันนะจะได้จำง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าส่วนล่างแล้วก็ออกมาข้างนอกนี้นะฮะถ้าในตัจวีดเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากนี่แหละฮะลำคอก่อนแล้วก็มาฟาวาบามาเนี่ยที่สุดท้ายเลยนะครับแต่เห็นว่าคนไทยเนี่ยคุ้นเคยกับการใช้ปากมากกว่าก็เลยเอาฟาวาบามาที่มันอยู่ริมฝีปากนะฮะขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็กลับลงไปที่ลำคอก็จากส่วนล่างเนี่ยอาฮานะครับอาฮาฮานี่มีลมหนึ่งลูกแล้วก็ขึ้นมาอาฮาฮาตัวนี้ลมกระจายนะครับต่างกันอาตัวนี้กลางลำคอกับอาที่อยู่ข้างล่างอา อาส่วนฮาลมหนึ่งลูกกับฮาที่ลมกระจายนะครับก็ที่เกิดเสียงก็ต่างกันลักษณะการออกเสียงก็ต่างกันนะครับต่อมาข้างบนก็กอข้อนี่นะฮะสองอักษรนี้ ก็เราพยายามฝึกฝนดูนะครับกอกอกออาจจะยากนิดหนึ่งสำหรับมุอัลลัฟนะครับหรือว่าคนที่หัดอ่านอัลกุรอานใหม่ๆนะครับกอกอกอส่วนข้อข้อนี้ก็ น่าจะได้นะครับไม่ยากนักนะครับก็เมื่อกี้นี้ก็เรียนกับพี่น้องไปแล้วว่าอักษรที่อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้3อักษรเนี่ยพ่นลมนะครับทีนี้เรามาดูต่อนะฮะก็ที่เกิดเสียงที่เกิดจากลิ้นนะครับเราก็จะเริ่มจากข้างในออกมาข้างนอกเช่นเดียวกันนะครับก็คือโคนลิ้นเนี่ยมี2อักษรด้วยกันนะฮะ <coughs> อักษรที่1เวลาดูภาษาอาหรับดูจากขวาไปซ้ายนะครับภาษาไทยก็ตามปกติซ้ายมาขวานะฮะ ก็นะครับเกิดเสียงที่โคนลิ้นโคนลิ้นคือ ตรงที่มันมีประสาทสัมผัสเป็นปุ่มๆอยู่นะฮะเวลาที่เราแปรงฟันแล้วมันเลยไปแล้วมันไปโดนแล้วมันจะรู้สึกจะอยากจะอาเจียนนะตรงนั้นแหละครับโคนลิ้นให้เกิดเสียงจากตรงนั้นนะครับ ตัวที่1ก็นะฮะก็ไม่ต้องพ่นลมออกมาลมปกติที่ออกมาเพื่อให้เกิดเสียงก็นะฮะก็เห็นไหมครับว่าปากเนี่ยเกือบจะไม่ขยับเลยเพราะว่ามันเป็นอักษรที่เกิดจากโคนลิ้นนี่คือภาษาอาหรับแต่ถ้าเป็นของไทยเราเนี่ยนะฮะกอไม่ตะคูโก้แล้วก็หลายๆคนก็จะขยับปากกันนะครับ โก้โก้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันเกิด ถ้าเป็นในภาษาอาหรับเนี่ยเกิดเสียงที่โคนลิ้นนะฮะออกเสียงก็นะก็นะครับก็มาจากโคนลิ้นก็ก็นะครับแล้วก็ เพื่อนเขาอยู่บ้านเดียวกันนะครับแต่ว่าลักษณะการออกเสียงต่างกันอันนี้จะมีพ่นลมออกมาด้วยนะครับ กากามีลมออกมาด้วยนะฮะก็จะไม่เหมือนกอไก่นะกอไก่นี่เราก็จะใช้ใกล้ๆเคียงเหมือนกันแต่ว่า เราไม่ได้พ่นลมสำหรับกอไก่นะครับแต่ว่าตัวกากาหรือตัวกาฟเนี่ยนะฮะให้เราพ่นลมออกมากากากาเพื่อให้มันซอฟลงนิดหนึ่งนะฮะกากากานี่นะฮะแบบนี้เพราะฉะนั้นสองอักษรนี้ก็คือกอกับกานะครับกอกาเวลาเราไปอ่านในกุรอานเวลาเราอ่านเนี่ยกุลนะครับกุลอะอูซุบิร็อบบินนัสกุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักนะฮะกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอย่างเงี้ยนะครับส่วนกานี่นะครับกา อียากะนะครับอียากะนะอบุดุวะอียากะนัสตะอีนหรือว่ามาลิกีนะมาลิกี ถ้าเราไม่พ่นลมเนี่ยนะฮะมันจะไม่ชัดลองฟังดูนะฮะมาลิกิยามิดดีนเห็นไหมฮะถ้าไม่พ่นลมมันจะเป็นตัวนี้เป็นตัวกอฟนี่นะครับแล้วมันก็จะทำให้เป็นเกลียวไม่ใช่กี้ยาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราออกเสียงได้ถูกเนี่ยนะฮะกุรอานที่เราอ่านเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ถึงแม้ว่าไม่มีสำเนียงหรือไม่มีทำนองก็ไพเราะนะฮะอ่านตรงๆนี่แหละนะฮะถูกต้องตาม การออกเสียงแล้วก็กฎการอ่านเนี่ยก็มีความไพเราะแล้วนะฮะมาลิกิยามิดดีนกี้ลมมันจะมาคั่นอักษรให้มีความห่างกันแล้วก็เกิดความชัดแต่ละอักษรนะครับ ต่อมา ขยับขึ้นมานี่นะครับกลางลิ้น อัดกลางเพดานนะครับกลางลิ้นอัดกลางเพดานเลยนะตัวที่หนึ่งนะครับด้านขวามือนี่นะฮะย่านะครับย่าเอาตัวซ้ายก่อนไหมเหมือนยอยักษ์บ้านเรานะตัวซ้ายนี่เหมือนยอยักษ์บ้านเรานะครับยอยอย่าย่าย่าธรรมดานะครับอัด เอากลางลิ้นขึ้นมาอัดกลางเพดานอัดเบาๆนะย่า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 ได้แล้วพอมาตัวขวานะครับก็คือตัวนี้ อันเนี้ยอัดแน่นๆนิดนึงย่าย่าย่านะครับไม่ต้องพ่นลมนะครับทั้งสองตัวเลยนะทั้งย่ายอยักษ์กับย่าตัวอะไรดีนะครับเทียบภาษาไทยไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เทียบได้เมื่อกี้นี้ไป4ตัวแล้วอันนี้เทียบยอยักษ์ได้อีกตัวหนึ่งก็เป็น5ตัวนะครับ ตัวนี้ย่าย่านะครับอัดกลางลิ้นอัดกลางเพดานอัดแน่นนะฮะย่าย่าย่าก็จะได้เสียงย่าออกมาส่วนตัวตรงกลางนี่นะครับตรงกลางเนี่ย นี่อันนะ ชานะครับชาชา ชานะครับเอากลางลิ้นอัดกลางเพดานเช่นเดียวกันชานะครับชา จะเหมือนกับชอช้างแต่ต้องพ่นลมออกมาเยอะหน่อยนะครับไม่ใช่ชอช้างทีเดียวเนี่ยชาถ้าเป็นชอช้างจะเป็นชาชาลมออกมาอีกเยอะกว่านั้นชาชา ระหว่างชอช้างกับซอโซ่นะฮะสองตัวรวมกันชาชาชาพอประมาณนี้นะฮะ ถ้าจะเทียบภาษาไทยเพราะฉะนั้นกลางลิ้น แตะกลางเพดานก็มีอยู่ด้วยกัน3อักษรเวลาเราฝึกก็ยาชายายาชายานะครับแล้วก็มาข้างลิ้นนะครับข้างลิ้นสองข้างเลยนะฮะ <coughs> ยกข้างลิ้นทั้งสองข้างขึ้นมาจึงจะออกเสียงอักษรตัวนี้ได้นะครับโดนะแล้วก็ลักษณะการออกเสียงของเขาเนี่ยมีการยกโคนลิ้นนะแล้วก็มี ป่องปากนะครับโดโดปากอ้วนเนี่ยโดโดนะครับโดโดนะโดไม่ใช่ดอเด็กถ้าเป็นดอเด็กก็ดอดอดออย่างนี้นะฮะก็ถ้าใครไม่ได้จริงๆดอดออย่างนี้แล้วก็ป่องปากให้มันใหญ่ๆนะฮะมันก็จะกลายเป็นดอดอนะจริงๆแล้วก็คือยกสองข้างลิ้นยกโคนลิ้นเรียกว่ายกเกือบทั้งลิ้นเลยเนี่ยนะฮะดันขึ้นมาสูงหน่อยนะครับแล้วก็ปากอ้วนนะฮะโดโดโดเราอ่านทุกวันนะครับ วะลัดดอนมาดูนะครับกอยรินมาดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอนนี่นะครับตัวดอดอเนี่ยเราก็พยายามฝึกนะครับก็มาถึงช่องลิ้นนะฮะช่องลิ้นเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน3อักษรเช่นเดียวกันนะครับก็ เอาตัวที่เทียบภาษาไทยได้นี่นะครับตรงกลางนี่เลยซอโซ่บ้านเรานะครับซอโซ่บ้านเราเนี่ย ซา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  ซานะครับตัวตรงกลางเนี่ยซาซาซานะครับไปด้านขวาครับป่องปากนะยกโคนลิ้นจากซาพอป่องปากยกโคนลิ้นมันก็จะกลายเป็นซอซอนะครับป่องปากยกโคนลิ้นซอซอ ซอนะครับซอตรงกลาง ตัวตรงกลางนะฮะซาซาซาตัวขวานี่ซอ ซอนะครับตรงกลางซาส่วนตัวซ้ายเนี่ยนะให้มันหนักหน่อยนะครับ มันจะมีลักษณะของการออกเสียงเหมือนเสียงผึ้งนะก็จะออกเสียงแบบนี้ครับ นะแต่ไม่ยาวขนาดนี้นะนิดเดียวซาเห็นไหมได้ยินเสียงนิดนึงซานะผึ้งไวมากนะมาปุ๊บแล้วไปเลยนะครับไม่มาวินวนอยู่นานซานะฮะซานะส่วนซอกับซานี่เขาก็จะมีในวิชาตัจวีดนะเป็นลักษณะการออกเสียงเนี่ยเหมือนขวามือเสียงซ้อเนี่ยเหมือนเสียงห่านเวลาที่มันขู่นะครับ แบบนี้นะฮะซ้อซ้อส่วนซ่านี่เป็นเสียงจักจั่นนะครับบางฤดูกาลมันไปเกาะเต็มต้นไม้เลยนะฮะแล้วก็เสียงจะดังซ่าเต็มเลยนั่นแหละครับ เขาก็จะเปรียบเทียบเป็นลักษณะนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับเราก็มันอยู่ที่การฝึกฝนนะฮะเมื่อเราเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อกี้นี้เราฝึกไปแล้ว10อักษรมาตรงนี้นะครับจากโคนลิ้นก็ก้านะฮะเห็นไหมครับว่าปากเนี่ยแทบจะไม่ขยับเลยเพราะมันเป็นอักษรที่เกิดจากโคนลิ้นอ้าปากไว้เพื่อให้เสียงออกมาเท่านั้นเองก็ก้านะครับก็ก้า กอกานะครับต่อมากลางลิ้นแตะกลางเพดาน เริ่มจากขวามือตัวที่อัดแน่นยานะครับยาตรงกลางชาชา ตัวซ้ายมือครับยานะเราก็ฝึกยาชายานะยาชายานะครับยาชายานะไม่ต้องฝึกแบบเด็กๆนะฮะเด็กๆเขาฝึกไปฝึกมาเขาบอกว่ายาฆ่าหญ้านะไม่ใช่นะ ยาชายานะครับ ยาชายานะฮะแล้วก็มาข้างๆนะครับสองข้างนะครับโดจะยากหน่อยนะฮะยกข้างลิ้นยกโคนลิ้นนะครับดันขึ้นมาแล้วก็ป่องปากโดโดโดนะอ่านทุกวันเลยวันละ17ครั้งนะมาดูมาดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอนดอนนี่นะฮะตัวดอนนี่แหละนะครับแล้วมันไปผสมเสียงกับตัวอื่นเวลาเราอ่านเนี่ยดูดูว่าดูนะครับก็ผสมกับวาวนะฮะ ต่อมา ช่องลิ้นนะครับเวลาเราฝึกก็ซอซาซาหรือพี่น้องจะเอาตัวไหนก่อนก็ได้ถ้าพี่น้องคิดว่าเฮ้ยฉันถนัดตรงกลางก่อนดีกว่า ซาก็ได้นะแล้วก็ซาก็ได้ซาซาซอก็ได้หรือว่าซาซอซาก็ได้นะให้มันถูกกันแล้วกันนะครับเราจะฝึกแบบไหนเนี่ย เรียกว่าเป็นเอกสิทธิ์นะฮะเป็นเอกสิทธิ์ของตัวเรานะครับให้ออกมาแล้วถูกต้องนะครับผมก็ได้แค่อธิบายเนี่ยนะครับเพราะว่าเวลาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพี่น้องฝึกเนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่น้องจะพบเองว่าอ๋อแบบนี้แหละนะครับที่มันถูกต้องชัดเจน ต่อมาก็มาถึง ชุดสุดท้ายนะครับ9อักษรที่อยู่ตรงบริเวณ ปลายลิ้นนี่นะครับปลายลิ้นเนี่ยไปแตะกับที่ต่างๆนะครับอันนี้แตะไรฟันบนแตะโคนฟันแล้วก็แตะกลางเหงือกนะก็จะได้ครบ ทั้งหมด28อักษรนะครับเมื่อกี้นี้ก็ชุดที่ผ่านมาที่อยู่ในลิ้นเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็9อักษรแล้วตรงนี้ก็อีก9อักษรนะครับ ก็เอาแตะกลางเหงือกก่อนแล้วกันนะครับแตะกลางเหงือกเนี่ยเอาเทียบภาษาไทยก็ลอ นอแล้วก็รอเรือนะลอนอรอนะครับตอนเมื่อกี้ได้ไป5แล้วนะครับฟบมแล้วก็ยอแล้วก็ซอเอาได้ไป6แล้วแล้วก็อันนี้อีก3ก็เป็น9นะครับอันนี้อีก3ก็เป็น9 อันนี้ถ้าเราออกเสียงได้ตามการเกิดเสียงของภาษาอาหรับนะครับภาษาไทยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะล่าหน้ารอล่าหน้ารอนะลามนูนรอล่าหน้ารอลอลิงนอหนูรอเรือนะฮะส่วนมากมุสลิมก็ไม่มีปัญหาเรื่องลอลิงกับรอเรือนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ลองฝึกดูนะฮะล่าหน้ารอนะครับถ้าจะลงให้ลึกไปนิดนึงเนี่ยนะฮะล่าเนี่ยจะเอียงลิ้นไปด้านขวานะครับแล้วก็ส่วนรอเนี่ยก็จะเอียงลิ้นไปด้านซ้ายนะครับเพื่อให้มันเกิด ความซอฟลงมาอีกนะฮะแล้วก็เกิดความแตกต่าง ระหว่างการแตะ ของแต่ละอักษรนะครับกลางเหงือกเนี่ยนะครับก็คือเวลาที่เราเอาปลายลิ้น เอาปลายลิ้นแตะขึ้นไปแล้วก็ไปเจอตรงที่มันเป็นคลื่นๆนั่นแหละครับที่เกิดเสียงของล่าหน้ารอนะครับล่าหน้ารอเกิดเสียงจากตรงนั้นนะเวลาที่เราเอาปลายลิ้นขึ้นไปแตะนะล่าล่านะถ้าจะเอาลึกเลยแบบเป๊ะๆเลยตามตัจวิดเลยนะครับเอียงขวานิดนึงล่าล่าล่าหน้าหน้าก็ตรงกลางหน้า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 รอรอเอียงมาทางซ้ายนะครับล่าหน้ารอล่าหน้ารอหรือไม่ถนัดก็กลางมันทุกตัวก็ไม่ผิดอะไรนะครับอันนี้คือปลายลิ้นแตะ กลางเหงือกนะครับผ่านไปต่อมา ปลายลิ้นนะครับแตะโคนฟันบนนะครับโคนฟันจากเหงือกก็ไล่ลงมาก็จะมาเจอโคนฟันนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน3อักษรที่พอจะ เทียบภาษาไทยได้นะครับตัวนี้ก็ ใกล้เคียงกับต่อเต่าแต่ภาษาอาหรับต้องพ่นลมออกมานิดนึงเพื่อให้เกิดความซอฟต์นะครับต้าต้าต้าต่อเต่าเลยเนี่ยมันแข็งไปหน่อยนะครับก็จะมีลมออกมานิดๆต้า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 นะครับแล้วโดยเฉพาะยิ่งเวลาอ่านหยุดเนี่ยจะออกลมชัดเจนเลยนะครับอัตอัตนะครับจะมีเสียงลมชัดเจน มากขึ้นนะครับและอีกตัวหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็น11เนี่ยนะครับก็คือด้าหรือว่าดอเด็กเนี่ยนะครับแต่ว่าเวลาอ่านหยุดของตัวด้าเนี่ยนะครับมันสะท้อนเสียงอัด นะฮะอัดมุดนะครับ บัดอย่างนี้มันสะท้อนเสียงแต่ภาษาไทยนั้นไม่มีการสะท้อนเสียงนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ประมาณ 10-11 ตัวที่พอจะเทียบภาษาไทยได้ที่เหลือเนี่ยเราต้องพยายามฝึกนะครับต้องพยายามฝึก เอาละครับมาดูตัวนี้ต่อนะฮะต่อก็คือถ้าเราต้าได้เนี่ยนะครับก็ป่องปากยกโคนลิ้นนะฮะถ้าเราต้าได้ต้าต่อเต่าบ้านเราแต่พ่นลงมานิดนึงนะฮะให้มันซอฟลงนะครับต้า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 แล้วก็มาที่ตัวขวานี่นะครับก็ป่องปากยกโคนลิ้นต่อต่อ ต่อนะครับต่อด้าต้านะฮะต่อด้าต้าก็ที่สุดท้ายครับยาก สำหรับ คนไทยแล้วจะยากหน่อยนะครับก็คือปลายลิ้นแตะไรฟันบนไรฟันบนก็คือ ตรงที่มันคมๆเนี่ยแหละฮะ เพราะฉะนั้นเวลาออกเสียงสามอักษรนี่นะฮะปลายลิ้นเนี่ยมันจะโผล่มานิดนึงแล้วมาแตะ เนี่ยนะฮะ ไม่ต้องเยอะนะครับเอาออกมานิดเดียวพอน่ารักน่ารักนะฮะ ไม่ต้องไปถ่ายรูปเซลฟี่อะไรนะฮะเราออกเสียงภาษาอาหรับนะฮะ แต่นิดเดียวนะฮะอย่าออกมาเยอะนะฮะเดี๋ยวดูไม่สวยนะครับ เอา แนะนำนะฮะก็เป็นตัวกลางก่อนแล้วกันนะครับทั้ง3ตัวนี้เทียบภาษาไทยไม่ได้เลยนะฮะตัวกลางเนี่ย เราเอามาแตะแล้วก็ออกเสียงมาเวลาออกเสียงเนี่ยออกเสียงอาเนี่ยอ้าปากออกเสียงให้เสียงออกมาอาแล้วเอา ปลายลิ้นมาแตะที่ไรฟันนะครับอา เห็นไหมเราก็จะได้ยินเสียง ซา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 แต่สระมันบังคับให้เป็นเสียงสั้นก็ออกซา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 ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับตัวกลางต่อมาก็ป่องปากนะครับก็จะมาเป็นตัวด้านขวานี้นะครับป่องปากยกโคนลิ้นนะฮะจากซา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 ก็เป็น วอวอออกเสียงมาอา วอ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 เห็นไหมฮะ วอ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 โอเคนะครับแล้วก็ตัวซ้ายนะครับส่วนตัวซ้ายเนี่ย ก็เอาปลายลิ้นแตะเช่นเดียวกันแต่ว่าอัดไว้หน่อยหนึ่งนะฮะแล้วมันจะมีเสียงลมที่สอดแทรกออกมาทางช่องที่มันว่างๆอยู่นะครับ ซาซาซานะครับแตะแล้วก็อัดไว้นะแล้วก็อัดลมออกมานะซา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 นะครับก็ต้องไปฝึกนะฮะต้องไปฝึกนะครับอันนี้ก็ล่าหน้ารอล่าหน้ารอล่าหน้ารอนะครับต่อมาอันนี้ก็ตอดาตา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 นะครับแล้วก็อันสุดท้าย วอซาซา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 นะครับสรุปแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับการฝึกนะฮะตอนนี้พี่น้องรู้ไปแล้วนะครับอันนี้ฟาวาบามาง่ายมากฟาวาบามานะครับต่อมา นี่ อาฮาอาฮาอาฮากอคอนะอาฮาอาฮากอคอนะครับต้องไปฝึกดูนะฮะแล้วก็มาโคนลิ้นกอกานะฮะ กอกาต่อมา ยาชายาต่อมาข้างลิ้นดอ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 ฝึกบ่อยๆนะฮะเวลาไปผสมก็ฝึกบ่อยๆนะฮะให้มันชินแล้วก็ช่องลิ้น ซอซาซานะครับแล้วก็ต่อมาปลายลิ้นนะครับ ล่าหน้ารอล่าหน้ารอล่าหน้ารอแล้วก็มา ตอดาตาตอนะตอป่องปากตอดาตาตอดาตานะครับแล้วก็สุดท้าย ซอซาซา ซอซาซานะครับ ที่ อักษรที่มีหัวลักษณะป่องๆแบบนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน4อักษรให้เราป่องปากเวลาออกเสียงนะครับอีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะฮะสองข้าง นะรวมแล้วก็คือซอดอตอซอนะซอดอตอซอซอดอตอซอ มีอักษรที่เป็นสีเขียวนะครับนี่สีเขียวแล้วก็นี่ อันนี้นะครับสีเขียวสีเขียวสีเขียว นะฮะ อันเนี้ยที่ผมทำสีเขียวไว้เนี่ยนะครับก็เพราะว่านี่ฮะ คนไทยเนี่ยชอบห่อปากนะครับเวลาที่ออกเสียงทั้ง 8-9 อักษรนี่แหละเราชอบที่จะห่อปากเลยทำให้เราอ่านไม่เหมือนกับอาหรับนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเขียนไว้ว่าระวังอย่าห่อปากในอักษรที่มีสีเขียวนะครับซึ่งก็มีนี่นะฮะรอรอรอเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะไม่ใช่โรโรแบบนี้รอรอรอนะฮะอันนี้ก็ต่อรอต่อรอสองอักษรข้างบนนี้เนี่ยนะฮะต่อรอนะครับอันนี้รอนะฮะไม่ต้องห่อปากอันนี้ ซอนะฮะซอซอซอดูเหมือนห่อแต่ไม่ได้ห่อนะเนื่องจากว่าปากมันป่องเลยถูกบังคับมาด้านหน้ามันจะดูคล้ายๆ ถ้าห่อเป็นอย่างนี้โซ่โซ่นะฮะซอซอซอนะครับแล้วก็ นี่ดอนะฮะดอตัวนี้ก็เช่นเดียวกันชานะฮะชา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 ชัยตออะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยตอนะไม่ใช่ชัยนะรูปปากไม่สวยเลยชัยเสียงมันใกล้เคียงแหละแต่ว่า รูปปากจะไม่สวยนะครับชัยตอนะครับแล้วก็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 นะครับก็ไม่ใช่โก้โก้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปห่อปากนะในอักษรที่เป็นสีเขียวที่เขียนไว้ให้ดูเนี่ยเกเกข้อนะไม่ใช่โกโคนะเก ข้อเกข้อนะฮะต่อมา หมดนะครับอันนี้เรื่องของ ในหัวข้อที่1นะครับนี่ฝึกออกเสียง28เสียงนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้ในหัวข้อที่2นะครับเรื่องของสระนะฮะ สระในภาษาอาหรับเนี่ยนะครับมีเพียงแค่11สระเท่านั้นนะฮะซึ่งน้อยกว่าภาษาไทยมากเลยถ้าจะเทียบกันแล้วภาษาไทยนี่เยอะมากจำไม่ได้นะอาอีอูโอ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 อะไรต่างๆเนี่ยเยอะจำไม่ได้แล้วนะว่ามีเท่าไหร่แล้วก็มีวรรณยุกต์อีกเอกโทตีจัตวาเนี่ยอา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 อะไรเนี่ยนะแต่ว่าภาษาอาหรับเนี่ยมีเพียงแค่11นะของจริงๆเนี่ยนะครับมีเพียงแค่3นี่เท่านั้นนะฮะส่วนที่เหลือ8เนี่ยนะครับ8ที่เหลือเนี่ยมาจาก8ที่เหลือเนี่ยนะครับก็มาจาก3นี่แหละนะฮะ สระเอาชื่อมันไปก่อนแล้วกันพูดชื่อเฉยๆพี่น้องไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับจำชื่อไม่ต้องจำนะไม่ต้องจำเดี๋ยวมาดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าฟัตฮะแปลว่าเปิดหรืออ้าออกเวลาอักษรใดมีสระนี้ก็ให้เปิดปากอ้าปากเวลาออกเสียงส่วนอันนี้กัสรอแปลว่าแยกหรือแบะออกนะครับรูปปากก็จะเป็นอีอี มันแบะแบะออกนิดๆเนี่ยนะฮะไม่ต้องแบะเยอะอีอีนะพอน่ารักน่ารักนะไม่ใช่อีมันเกินนะฮะมันเกินต่อมาดอมมะนะครับแปลว่าห่อหรือหูก็อู้อู้ทั้งหลายแหล่นะครับส่วนฟัตไตนี่แปลว่าเปิด2เปิดหมายถึงว่าเปิดปากเปิดจมูกนะครับแล้วก็กัสรไตนี่ก็ แยกปากแล้วก็ให้ขึ้นจมูกด้วยแล้วก็ดอมมาไตนี่ก็ห่อปากแล้วก็เสียงขึ้นจมูกด้วยส่วนฟัตฮามัดนี่ในเล่มใหม่ที่พี่น้องใช้อ่านเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะฮะจะไม่มีแล้วเป็นอลิฟเล็กนะครับอันนี้เป็นการทำอินเสิร์ตมานานแล้วนะครับเป็นรูปแบบของบักดาดีนะฮะอันนี้เป็นฟัตฮามัดก็เสียงเป็น R E แล้วก็ U แล้วก็สุกูลกับชัดดาหรือว่าชิดดาเนี่ยนะฮะก็เป็นบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นการผสมของอักษรทั้งหมดเนี้ยไม่ต้องจำก็ได้ไม่เป็นไรนะครับทีนี้มาดูเอาไปใช้งานและใช้ยังไงนะครับ เมื่อกี้นี้บอกพี่น้องแล้วว่าอันนี้ชื่อฟัตฮะนะครับแปลว่าเปิดหรืออ้านะครับส่วนอันนี้ชื่อกัสรอแปลว่าแยกนะหรือว่าแบะปากแล้วก็อันนี้แปลว่าห่อหรือหูนะชื่อดอมมะนะครับก็เมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับเราฝึกออกเสียงไว้แล้วฟา นะว่าก็ตัวนี้ บ้าก็ตัวนี้นะครับแล้วก็มานะฮะ อาแล้วก็ ฮานะครับเพราะฉะนั้น พอเราออกเสียงมาแล้วเนี่ยฟาว่าบ้ามานะครับพอเอาสระอันนี้ออกไป นะครับเอาสระอันนี้ออกไปเนี่ยแล้วก็มาใส่อันนี้แทนมันก็เพียงแค่ เปลี่ยนรูปปากจาก อาเป็นอีนะจากฟาก็เป็นฟีจากฟาวาบามาเป็นฟีวีบีมีนะครับอีฮีไอไฮกีคีเราก็ลองฝึกดูได้ถึงตัวสุดท้ายแต่ว่าในกุรอานเนี่ยจะมีน้อยนะครับถ้าเราเปิดดูกุรอานหนึ่งบรรทัดเนี่ยจะมีกัสรออยู่เพียงเต็มที่เลยก็3ตัวเท่านั้นเนี่ยนะฮะประมาณ3ตัวเท่านั้นดอมมาก็มีน้อยเช่นเดียวกันจะมี 6-7 ตัวแต่ที่เหลือเนี่ยจะเป็นฟัตฮะหมดเลยเราก็ลองฝึกดูได้นะครับจากฝ้าพอใส่เปลี่ยนสระเป็นหัวขมวดแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นฟูวูบูมูนะฟูวูบูมูเราก็เอาไปฝึกดูได้นะครับจากที่เรา ฝึกออกเสียงมาฟาวาบามาอาฮาอาฮากอคอกอกายาชายาดอซอซาซาลานารอตอดาตาซอซาซาเราก็เปลี่ยนสระมาอยู่ข้างล่างกลายเป็นฟีวีบีมีอีฮีไอฮีกีคีกีกียีชียีดีซีซีซีลีนีรีตีดีตีซีซีซีนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นดอมมาฟูวูบูมูให้คล่องเลยนะครับให้คล่องเลยและจำให้แม่นแล้วพี่น้องจะอ่านอัลกุรอานได้อินชาอัลลอฮ์นะครับเอ้าช่วงนี้เบรกที่2หมดเวลานะครับเดี๋ยวกลับมาในเบรกที่3มาเรื่อง